มื้อนี้บ่าวมอนบ่าวกูพาพี่พาน้อง มาเบิ่งสวนผลไม้ครับแต่พี่น้องครับมื้อนี้บ่าวมอนพาพี่พาน้องมาอยู่ที่สวนเงาะนะครับแต่เป็นสวนเงาะที่อยู่จังหวัดยโสธรครับพี่น้องครับ
บริการเป็นบุฟเฟ่ต์อิ่มละห้าสิบบาทค่ะ
อิ่มละห้าสิบบาท
กินเต็มที่บ่อั้น
อืม สวัสดีครับ
แป้งปู
สวัสดีครับบ่าวกู ครับผมพี่น้องนะครับมื้อนี้ทีมงานอมรฟาร์มครับมื้อนี้บ่าวมอนบ่าวกูพาพี่พาน้อง มาเบิ่งสวนผลไม้ครับสวนผลไม้ที่ว่านี่เป็นสวนสวนเงาะครับ แต่ว่า ถ้าพี่น้องนะครับ ผู้มักสนสนใจในเรื่องของผลไม้เขาก็สิฮู้จักแต่ว่าผลไม้ส่วนใหญ่มันสิอยู่ทั้ง ผลไม้จันทบุรีระยองไปซั่นเนาะนะครับทางภาคเหนือนะครับแต่พี่น้องครับมื้อนี้บ่าวมอนพาพี่พาน้องมาอยู่ที่สวนเงาะนะครับแต่เป็นสวนเงาะที่อยู่จังหวัดยโสธรครับพี่น้องครับ ซึ่งถือว่าเป็นสวน ผลไม้ที่อยู่ในเขตภาคอีสานนะครับ บ่าวมอนก็เลยว่าอยากพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งนะครับว่า เพิ่นมีเทคนิควิธีการจังไดในการเฮ็ดสวนผลไม้ในเขตภาคอีสานเฮานะครับแล้วก็ปีนี้นะครับผมเชื่อว่าผลผลิตเพิ่นนะครับ ออกหลายนะครับ เดี๋ยวบ่าวมอนสิพาพี่น้องไปฮู้จักกับเจ้าของสวนครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาบ่าวโกไปกินบักเงาะพร้อม นะครับ อันนี้มื้อนี้ถอดเงาะหรอปะ <laughs> เอาครับพี่น้องเดี๋ยวไปหูจักกับเจ้าของสวนกันครับครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้บ่าวมอนพาพี่พ่อน้องมาอยู่กับเจ้าของสวนแล้วครับ เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเพิ่นอ่าสวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
ครับผมแม่แนะนำตัวให้พี่ให้น้องรู้จักเนี่ยนะครับแล้วกับพี่กัดสวนเขานี่อยู่หม่องใดถ้าเทียบพี่น้องเพิ่นอยากสนใจอยากเข้ามาเบิ่ง
ไอ้อยู่จังหวัดไอ้ ยโสธรอำเภอป่าติ้ว ตำบลโคกนาโกบ้านโคกกลาง
ครับบันกลางแม่ซื้อหยังครับ
ชื่อไอ้ แม่อาจ
แม่อาจเนาะนะครับ เป็นป้ายข้างหลังครับพี่น้องสวนเงาะแม่อาจนะครับ อ่าเดี๋ยวสิให้แม่นะครับพาพี่พาน้องเพิ่นเขาไปเยี่ยมชมภายในสวนเนาะนะครับว่า อ่าสิได้ขอข้อมูลนำแม่นะเพราะว่าถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจอยากจะปลูกหรือว่าอยากจะมาเยี่ยมชมนะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับฝากพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องอมรฟาร์มนะครับเพื่อติดตามคลิปดีๆของทั้ง ช่องนะครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมสวนเงาะกันพี่น้องไปกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราเข้ามาในสวนเอ่อเงาะของแม่อาดแล้วเดี๋ยวสิขอความเอ่อข้อมูลจากแม่เพิ่นจักคราวหนึ่งนะครับเอาแม่ก่อนจะมาเฮ็ดเงาะนี่เราเฮ็ดหยังมาก่อน
ปลูกยางพาราค่ะ
อ๋อสวนสวนนี่ปลูกยางพารามาก่อนแม่นบ่
แม่น
อ๋อแล้วมาปลูกเงาะโดนมาไดแม่
ไปได้ ห้าปีแล้วค่ะ
อันนี้เข้าปีที่ห้าแม่นบ่
แม่น
แล้วเราเก็บผลผลิตตอนไหน
ปีกายนี่ค่ะ
อ๋อปีที่สี่
แม่น
แสดงว่าปีที่แล้วก็ก็มีเปิดอยู่จั่งซี้แล้วแม่นบ่
ปีกายนี่ก็บ่ได้เปิดจั่งซี้ค่ะ มีแต่ให้เพิ่นมาเก็บเอา แต่ว่าก็สั่งโล โลละห้าสิบบาท
โอ
บ่ทันได้เปิดบุฟเฟต์
้ ครับอ๋อปีนี้คือเพิ่งเปิดเป็นแบบบุฟเฟต์เป็นปีแรกแม่นบ่
แม่น แม่นค่ะ แม่น
ผลผลิตเป็นจั่งใดแม่ปีนี้
ผลผลิตก็ดีกว่าปีกายอยู่ค่ะ
อืมถือว่าหลายแม่นบ่ครับเพราะว่าจากที่ย่างเข้ามาจากสวนเข้ามาพี่น้องเอ่อด้านหน้าเพิ่นอาจจะเริ่มเก็บไปหลายแล้วนะครับแต่นี่
แม่นค่ะ แม่นค่ะ <chuckles>
เอามาช่วงกลางๆสวนแล้วพื้นที่หลายปานใดแม่
พื้นที่ก็ประมาณสิบหกไร่
สิบหกไร่เป็นเงาะทั้งหมดเลยแม่นบ่
แม่น เงาะทั้งหมด
โอ้นะครับปีนี้กะว่าเอ่อผลผลิตมันสิได้หลายปานใดแม่
ก็สิได้อยู่ อั่น ใช้จ่ายในสวนนั่นล่ะ
อืม
เทิงขี้วัวขี้ควายก็ซื้อมาใส่
ครับเอาเดี๋ยวให้แม่พาย่างไปเบิ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวขอข้อมูลไปนำเรื่อยตอนปลูกแรกๆนี่เราเฮ็ดเป็นหลุมบ่หรือว่าต้องเฮ็ดเป็น
บ่ได้เฮ็ดเป็น
เป็นร่องบ่
บ่ได้เฮ็ด บ่ทันได้เฮ็ดหยังค่ะ มีแต่ไถ ไถแล้วแล้วก็
อืม
ปลูก ปลูกก็ก่นเบ้าส่ำที่เบ้าไอ้เงาะนี่ล่ะค่ะ
ครับ
เบ้าส่ำใดก็ก่นส่ำนั้น
อืมกิ่งพันธุ์เนี่ยเราเอากิ่งพันธุ์แบบใดมา
กิ่งพันธุ์นี่ก็เป็นกิ่งพันธุ์ติดตาค่ะ
อ๋อกิ่งติดตา
แม่น
อืมกิ่งติดตานี่มันสิแข็งแรงแม่นบ่เพราะว่า
แม่นค่ะ มันสิเป็นเร็ว มันสิออกลูกเร็วแหมค่ะ
อ๋อครับก็เลยเห็นว่าจะเป็นระบบน้ำมันเป็นเราใช้ระบบน้ำแบบใดแม่
หัวสปริงเกอร์
อันนี้เป็นสปริงเกอร์ทั้งหมดเลยแม่นบ่
แม่นหัวสปริงเกอร์
อืมแล้วตอนนี้เราเรายังต้องให้น้ำบ่
ให้อยู่ค่ะ เพราะว่าฝนบ่ตก
ให้ตลอดแม่นบ่
แม่น
อ๋อถ้าช่วงฝนฝนฝนบ่ตกเราก็ต้องให้เพิ่น
ค่ะ
อืม
เพราะว่าไอ้บักเงาะมันก็ต้องการน้ำ เพราะว่าหน่วยมันก็เขียวมันก็เหี่ยวหั้นนะ
ครับ ครับแล้วว่านี่ในเรื่องของพวกศัตรูพืชศัตรูเพิ่นนี่มันมีหยังแหน่หลักๆ
ศัตรูพืชติ ก็มีแต่หนอน
อืม
มันเจาะใบ
ครับ
แล้วก็เจาะ อั่น ไอ้หน่วยมันแหน่
พวกแมงวันทองนี่ก็แม่นบ่
แมงวันทองก็มีอยู่
อืมแล้วเราเราเราจัดการจั่งใดแม่
ก็บ่หลายปานใด จัดการก็ไอ้ยาฆ่าแมลงแต่พู้นแหล้ว แต่มันเป็นหน่วยน้อยน้อยเขียวเขียวอยู่พู้นล่ะ
อ๋อเราคือคือเว้าคือง่ายๆว่าเราป้องกันตั้งแต่ช่วงมันเป็นห่น่วยเริ่มเริ่มเป็นหน่วยแรกๆแม่นบ่
แม นแม่นอั่นหมู่ แม่น อั่นสีแดงแดงนี่บ่ให้เดะค่ะ บ่ได้ฉีดบ่ได้ฉีด
อืม ว่าง่ายคือคือหลังจากพร้อมใกล้ที่จะเก็บเนี่ยเราก็ต้องพร้อมงดงดการใช้ยาฆ่าแมลงไปแล้วแม่นบ่ครับโอ้พี่น้องปีนี้แม่เพิ่นว่าเริ่มเปิดเป็นแบบบุฟเฟต์ก็หมายถึงว่าให้ให้นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้สนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมในสวนเนี่ยเขาสามารถเข้ามาเก็บกินนะครับ
แม่นค่ะแม่นแม่น ค่ะ
อ่าแม่ตอนนี้เปิด อ่าบริการจั่งใดเนี่ยก็
บริการเป็นบุฟเฟต์อิ่มละห้าสิบบาทค่ะ
อิ่มละห้าสิบบาท
กินเต็มที่
อืม
บ่อั้น
กินมีปัญญากินหลายไปไหนพี่น้องก็ เอาเต็มที่ <laughs> ว่าไงพื้นที่สิบหกไร่นี่ ย่างกินในทั่วสวนนั่นหนูแม่
แม่นค่ะ
โอ้เรียกกินได้เลยว่าอยากกินหน่วยแบบใดล่ะที่
ค่ะ กินซุต้นก็ได้ค่ะ <laughs>
โอ้ไปย่างไปน้ำแม่ไป
ซิมซุต้นกินซุต้นก็ได้ บ่จำกัดเวลาค่ะ ห้าโมงแลง ห้าโมงแลงเที่ยเดียวค่ะ <laughs>
บ่าวกูว่าเตรียมที่นอนมานำแล้ว จาก ผลผลิตที่เหลียวเบิ่งพี่น้องโอ้ยังยังหลายอยู่แม่เปิดเปิดตอนนี้เปิดให้เขามาดนปานไหนแล้ว
ได้สองอาทิตย์นี่ล่ะอาทิตย์ที่สามค่ะ
โอ้นี่อาทิตย์ที่สาม
แม่น
แล้วปกตินี่เงาะนี่เพิ่นสิมี ช่วงเวลาที่เราต้องเก็บผลผลิตนี่ดนปานไหนแม่
ก็ถ้าคนเพิ่นมาหลายก็บ่โดนค่ะ
ครับ อันนี้คือตลาดหลักๆคือเราต้องเราขายในภายในสวน
แม่น
หลักๆเลยแม่นบ่
แม่น
เราบ่ได้มีพ่อค้าเขามารับแม่นบ่
บ่ค่ะ บ่มี
โอ้อย่างนี้ก็ถือว่า สิได้ราคา ที่ค่อนข้างจะดีเนาะแม่เนาะเพราะว่าถ้าเป็นราคาส่งมันก็สิต้องตรงต่ำแม่นบ่
ค่ะ แม่น
อืม
ก็อยากให้พี่ให้น้องมาชมนำหั้นนะ
อันนี้เป็นเทคนิค ครับ พี่น้องผู้ใด เอ่ออยู่ ในเขตนี้นะครับอันนี้คือเขตอำเภอป่าติ้วนะแม่แม่นบ่
แม่นค่ะ
ขึ้นอำเภอป่าติ้วพี่น้องจังหวัดยโสธรเด้นะครับเป็นพื้นที่อีสานและก็เขตพื้นนี้เป็นที่พื้นที่ค่อนข้างจะสูงพร้อม นะครับ อยากให้พี่น้องเขามาเบิ่งครับว่าเพิ่นมีวิธีการจัดการจังไดเพิ่นคือได้ผลผลิตจากข้างหลังเห็นบ่พี่น้องโอ้งามครับ ปีนี้ นะครับอ่าถ้าเป็นราคาตลาด ทั่วไปนี่มันสิอยู่ราคาประมาณเท่าใดแม่
อันนี้ก็เพิ่นก็มาให้ราคาต่ำอยู่
ครับ
ก็เลยบ่ขาย
อืมปกติช่วงนี้ราคากลางอยู่เท่าใด
ราคากลาง เพิ่นเข้ามาเพิ่นก็ว่าสิบบาท
อืม
<chuckles>
โอ้อันนี้ก็คือ
สิบกว่าบาทไปจั่งซี้
ครับอันนี้คือราคาส่ง
แม่น <chuckles>
ทั่วไปอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเฮ็ดจั่งซี้มันก็สิมันก็สิได้อย่างน้อยล่ะก็คือได้ในเรื่องของกำไรและต้นทุนมันจะได้เร็วเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
โอ้ ที่สำคัญพี่น้องถ้าผู้ใดมากินอยู่สวนมันก็สิได้กินของสด
แม่น
อืมเขาสิได้กินของสดๆจากต้นเลย เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็น น้ำตลาดที่เขาเขาไปอั่นซื้อมาเนี่ย เพิ่นก็ไปรับมาจากทางไกลเนาะ มันก็สิได้ของบ่ค่อยสดปานใดเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ แม่น
อืม
ผู้ใดเพิ่นก็อยากกินของสดนั่นนะเพิ่นก็มากิน
ครับ
ค่ะ
เอื้อยมาแต่ทางใด
มาแต่นี่ล่ะบ้านหนองคูนี่ค่ะ
บ้านหนองคูใกล้ๆกันนี่
แม่นค่ะฟากฟากเซนี่
อ๋อครับ มาดูแล้วบ่
บ่ มาเทื่อแรก
อันนี้เป็นครั้งแรกกันบ่
ค่ะ
เป็นจั่งใดบรรยากาศสวนเพิ่น
ก็ดีอยู่ค่ะ
เนาะถือว่า
บ่เคยมาจักเทื่อพร้อมบ่เคยไปทางใดพร้อม
เนาะ
<chuckles>
ปกติเราก็จะเคยเห็นแต่ทางจันทบุรีระยองอิหยังเนาะสวนผลไม้ก็ถือว่า
แม่นแม่น แม่นจ้ะ
เป็นหม้องที่น่าน่าสนใจมาเบิ่งครับพี่น้องเกษตรกรผู้ใดอยากปลูกเนาะ
จ้ะ
ครับผมขอบคุณหลายๆพี่
ค่ะ
ครับผม บ่าวกูมีผู้สาวบ่ไปถามเพิ่นนี่
สาวครับ มีแฟนแล้วบ่ครับ
ผัวบ่ให้บอก
ผัวล่ะครับ
ผัวบ่ให้บอกเพิ่นว่า คือถ้ากิน สามารถกินได้เต็มที่นะครับ
แม่น
แต่ว่าบ่สามารถเอาออกไปข้างนอกแต่ว่าถ้าเอาออกไปเขาก็สามารถเพิ่นก็มีบริการสั่งอ่าขายเป็นกิโลให้เนาะเอ
ถ้าเอาไปข้างนอก กิโลละสี่สิบ <chuckles>
อกิโลละสี่สิบนะพี่น้องเออนี่
แม่นเก็บเอาหน่วยใหญ่ใหญ่ หน่วยน้อยน้อยบ่ต้องเก็บดอก <chuckles>
ครับ เอาเต็มที่เอาไปมักแบบหน่วยแบบใดก็เอาแบบหน่วยแบบนั้นเนาะ
ค่ะ
เอาครับอันนี้เป็นระบบน้ำแม่ใช้เป็นระบบแบบสปริงเกอร์แม่นบ่แม่
แม่นค่ะ
เออ หลักๆก็คือหดให้มันชุ่มบริเวณภายของทรงทรงต้นแม่นบ่
แม่น แม่นค่ะ แม่น
เพราะว่าเห็นแม่มันเฮ็ด บางต้นสิส่วนใหญ่ก็สิเป็นต้นละสองจุดเนาะ
ค่ะ ๆ มันเป็นละ ปี
อืมเพราะว่า ให้มันครอบคลุมพื้นดินเนาะพี่น้อง
แม่น
แต่เรื่องของหญ้าเนี่ยคือสิบ่มีผลหลายปานใดแล้วเนื่องจากว่าผมเห็นนี่ ต้นมันค่อนข้างจะใหญ่แล้วนะแม่
ค่ะ
ช่วงแรกๆนี่หญ้าเขา มันก็สิหลายอยู่แม่นบ่
หลายอยู่ค่ะ มีแต่ตัด
อืม เอาพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งแม่อาจนะครับที่พาพี่พาน้องนะครับ มาเยี่ยมชมสวนนะครับแล้วก็พี่น้องผู้ใดสนใจอยากจะมาเดี๋ยวให้แม่เพิ่นฝากช่องทางในการติดต่อเนี่ย พี่การท่องอยู่ไสก่อนแม่
อยู่หลังโรงเรียนบ้านโคกกลาง
บ้านโคกกลางเนาะ
แม่น
ครับผมอำเภอป่าติ้วพี่น้องนะครับจังหวัดยโสธร
ค่ะ ค่ะ
อ่าขอเบอร์โทรให้พี่ให้น้องเขาเนี่ยแม่
ศูนย์แปดสาม เก้าศูนย์สี่ เจ็ดเจ็ดศูนย์เก้า แม่อาด
อ่าแม่อาจเนาะพี่น้องนะครับ
แม่น
ก็ฝากพี่น้อง อ่าหรือว่ามีเพจบ่แม่ มีเพจทั้งออนไลน์ทั้งหยังบ่
ก็ ก็มีแต่ อั่น ทางอันนี้ล่ะค่ะ บ่มีเฟซบ่
อ๋อหลักๆก็เป็น
บ่ทันได้มีเฟซดอกค่ะ
อ่าหลักๆก็เป็นช่องทางเบอร์โทรนะครับพี่น้องแล้วก็มาที่สวนได้เลยนะครับ
แม่น ค่ะ
บ้านโคกกลางนะครับอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรพี่น้องครับ
ค่ะ
ก็ฝากพี่น้องนะครับผู้ใดสนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมครับช่วงนี้บักเงาะกำลัง ถือว่าผลผลิตออกเต็มที่เลยนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็ เข้ามาเยี่ยมชมนะครับมาชิมได้เลยนะครับมื้อนี้ต้องขอขอบคุณทั้งแม่อาจหลายๆครับที่ให้
ค่ะ หวัดดี
อ่าบ่าวมอนะครับทีมงานนะครับเข้ามา ถ่ายทำเพื่อให้พี่ให้น้องเพิ่น ได้เห็นเนาะนะครับฝากพี่น้องครับติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของทางอมรฟาร์มครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่